สวัสดีเจ้าใหม่สูงค่ะใหม่สูงค่ะวันนี้อยู่กับปีนางค่ะเนาะปีนางแอนค่ะ
ไม่ซุงค่ะ
ไออย่างนี้มะม่วงกะ
แม่นะเจ้า
ลำ กินมะม่วงด้วยกันเจ้ามะม่วงภาษาใต้มัน
มะม่วง มาค่ะ
หลัดว่าจะเฮือปีนาง
วันเข้ามามะม่วงมันกันได้ค่ะ
หมากม่วง
มะม่วง อันนี้ซ้ำเป็นหมากวาวเนี่ยค่ะวะเนี่ย
มันจะมะม่วงกะ
มาใจค่ะ อันนี้เป็นหมากวาวค่ะ
หมากวาว
หมากวาวค่ะ
หมากวาวคืออะไรอ่ะ
หมากวาวก็โหพี่น้องไทยเขาบนห้องมาเหรอเนาะตั้งเขาได้บนห้องหมากวาวเนี่ย
อันนี้แบบใจบะม่วงนะเจ้า
เป็นหมากวาวค่ะ
เป็นลาดว่าหมากวาว
เป็นละ
คนภาษาเมืองเหรอ
ภาษาเมืองหมากเหมือนกัน
ภาษาไทยอ่ะมีไหม มันปลูกที่ไหนอัน เหมือนมะม่วงเลยนะเจ้าเป็นห้องหมักวาว หน่วยบะวาวหรือว่าหมักวาวนะเจ้าเป็นของไต้กะ ตั้งจีนปะกัน
ตั้งจีน ตั้งเมืองเขค่ะ
ตั้งเมืองเคเมืองเคอยู่ที่ไหน
เมืองเข
รัชฉาน
เมืองเขก็เมืองจีนนั่นน่ะเนาะ
เมืองจีนก็คือเมืองเค
แมน
ภาษาไทยใหญ่ฮ้องคนจีนว่าเมืองเคนะคะเนาะเจ้าหมักวาว กินได้ไหมเนี่ย
กินได้ค่ะ
เดี๋ยวเอามีดปอกก่อน นะฮะปอกลุ่มแพะเอามีดขึ้นมาได้
อืม
แล้วมันเหมือนนั้นอยู่นะพี่
มันมะม่วง
เหมือนเอาเก็บก่อน เนี่ยเจ้าวะเอามาแล้วเนอะเนี่ยหมักวาว บะเจ้บะม่วงนะเจ้าหมักวาว เนี่ย หมักวาว
มีเม็ดในเหร
มีเม็ดในด้วยนะแต่นี่เป็นมะม่วงเจ้า มะม่วง อันนี้หมักวาว แปลกเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องใต้เขาหูจัก
หมักวาวเอาไปเนี่ย
เขาชอบกินกัน
เอากินบะได้เนี่ย
นี่จอผักกาดตัวอะไร
กะ
จอผักอะไร
หน่วยหมักวาวเนี่ยนะเจ้าใส่จอผักกาดได้ตัวเนอะพี่น้องทั้งหลาย
เห็ดน้ำสดก็อะไรค่ะ
น้ำซุปเนี่ย
น้ำซุปเนี่ย
เอาไปทำยังไงต้มเป็นหน่วยเนาะ
น้ำสดไทยใหญ่น่ะ น้ำสดอะไรเงี้ยนั่นบางคนอ่ะที่มันเป็นสีเกียดนั่นอ่ะ อันนั้นเขา
ข้าวซอยชีแจน
แมนอันนี้เขาให้น้ำซุปด้วยเนาะ มันส้ม <laughs> ส้มกัน
มะม่วงไม่เปรี้ยวพี่แอน
แต่อันนี้มันเปรี้ยวมันก่อน
ส้มขนาดนะเจ้าส้มหรือมะม่วงก่อนหมักวาวนี่นะหมักวาวเอาสามารถมันส้มเนี่ยเอาไปใส่จอผักกาด เอาไปทำน้ำซุป ซีแจ๊ดข้าวซอยอีซีแจ๊ดนะเจ้าแล้วก็ เอาต้มเหรอ
มาต้มอ่ะ
เอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมอ่ะไปตากแห้งได้ไหม
เอาไปใส่น้ำฮ้อน
กินแบบชาอะไรอย่างเงี้ยเหรอบำรุงร่างกายอย่างเงี้ยเหรอ
มาใจเขาก็เป็นแป้งน้ำซุปน่ะ
อ๋อพี่ปันเอิญหาเจ้าหมูเปิ้น
เอื้อนหาเฮาอีเนาะ
ได้แอบส้มมาก เปรี้ยวมาก ส้มภาษาความไตว่าจะงื้อค่ะพี่นาง
มาส้มค่ะ
ส้มเหมือนกันเนาะ
ส้มเหมือนกันค่ะ
มะม่วงก็คือห้องหมักม่วงแต่หมักวาวเนี่ยไม่รู้จักจริงๆนะคะพี่น้องคนเมืองเขาเจ้า ไผ่หูจักหมักวาวนะเจ้าบอกกำเนิดว่าภาษากำเมืองเพิ่นว่าอย่างใดนะเจ้าอันนี้เป็นภาษา ปี้แอนบอกโอเดตบอกว่ามันจะมีที่ เมืองไต ลัดฉานแล้วก็ตั้งเมืองอย่างก็
เมืองเข
เมืองเข อยู่ตีเมืองใต้เฮาค่ะเนาะอยู่ตีเมืองให้เมืองใต้เฮาค่ะแล้วก็เมืองเคก็คือเมืองจีน เอาไปทำได้หลายอย่างมันมีเม็ดในนะดำๆเนี่ย แต่ไม่ใช่มะม่วงนะมันชื่อหมักวาว เป็นเก้าก็ต้นมันเป็นต้นกะ
นี่มาหูจักต้นมันนะต้นมะพร้าวนี่มันหูจักนะแต่ว่า
รู้จักยา
ตั้งแต่เกิดมาคือเห็นลูกไปเนี้ย
ไม่เคยเห็นต้นมัน
ไม่เคย อะไรอย่างม่วง
วันนั้นมี FC มาถามน้องโอเดตพี่รู้จักพี่แอนบ้านอยู่ไหนก็บ้านอยู่เมืองไหนก็ค่ะ
เวียงโคลำค่ะ45ค่ะ
เวียงก็
เวียงโคลำ
เวียงขลำ
โคลำ
ฮะเวียงโขลำ
โคลำค่ะนะคะหักมา100ค่ะเนาะเดี๋ยวไปกันนึงค่ะ
เดี๋ยวทอนตังก่อน
ไปกันนึงค่ะกลับมาคุณ
ค่ะเดี๋ยวก็มาเป็นน้ำอยู่ที่ไหนค่ะ
อยู่เมืองนายจ้ะ
เมืองนาย เมืองนายในเมือง
เมืองนายนี่เป็นเมืองทำนาง12นะ
อ๋อถ้ำนางสิ
ตีลูกกระตาเขา
อ๋อ
เอาลูกกระตา
พี่นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนดังรอตังทอนนะอ๋อกลับแล้ว
กลับแล้ว ภาพอะ
เป็นเมืองที่นาง12ที่ว่าควักกันตาใน ละครนั่นกะเมืองนาย
อืมอันนี้เรื่องจริงนะ
เจ้า
เป็นเมืองยักษ์ด้วยนะ
เมืองยักษ์ด้วยเหรอ
อ่า
แต่คนใจดีใช่ไหมแต่คนฮังลีเนาะ
อ่าคนใจดี <laughs> มาฮังลี
แล้วจังใหม่เป็นนางอยู่ที่ไหนค่ะ
อยู่แถวนิมัน
อยู่นิมานในเวียงเลยเนาะ
ทำงาน งานที่บอมอัพ
อ๋อ
บอมอัพคาเฟ่
รู้จักรู้จักรู้จัก
<laughs> ก็ไม่เอี่ยีวใช่ไหม
เด๋ยววันหลังหนูไปสิ
ได้ค่ะเดี๋ยวทอน55 บาท
โทรมาเนาะ
คุณจมน้ำ
เวียผักหวานแกเนาะ <laughs> เอาน้ำมากินน้ำมาแล้วนั่นนะ
ค่ะยินจมนำนำยูริกินหวานค่ะยูริกินหวานพี่นาง
อ๋อเนี่ยป้ามาต่างป้ามาอุดหนุนแทงน่ะ
กินยังก็เหมือนเขา